จริงๆนะครับ การที่เราพาร่างกายและจิตใจเนี่ย ไปทำอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะไปทำอะไรบางอย่างที่มันชัดเจน มันจะส่งผล เคยเห็นไหมครับ คนที่ไปเล่นเกมมากๆ จนเป็นลักษณะของการสมองติดเกม ย้อนกลับไป ยุคโบราณอะ ที่มีคนไป เสพฝิ่น จนเป็นอาการสภาพอะ ติดฝิ่นนะครับ คนที่กลายเป็นสุดยอดนักร้องนักเต้นนักฟุตบอล การที่เราพากายใจของเราไป ทำอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่ง ผมเข้าประเด็นเลย ขอคุยแบบสบายๆสำหรับพวกเราที่เคยชินกับการฟังวิดีโอผม หยิบกระดาษปากกามาจดแล้วทำการบ้านมาตามลำดับ มันเหมือนกับคนที่ตั้งใจทำการบ้านคณิตศาสตร์มีความสุขกับการทำการบ้านคณิตศาสตร์มานานนั่นแหละนะครับ ก็ ออกตัวนิดนึงว่า ถ้าลำพังฟังวิดีโอเฉยๆเนี่ยมันอาจจะจับจุดอะไรไม่ได้ แต่ถ้าหยิบกระดาษปากกามาทำจริงจะทำได้ โดยเฉพาะ แบบหรือ วิธีหรือการปฏิบัติ สามกลุ่มจากวิดีโอหมายเลขสามร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วผมก็ต่อยอดมาวิดีโอหมายเลขสามร้อยยี่สิบแปด วิดีโอหมายเลขสามร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยผมจะชวนพวกเรา ไปเจอ คำอยู่ชุดหนึ่งการปฏิบัติอยู่ชุดหนึ่งก็คือการที่เรา ไปก่อตัวไปเริ่มต้นนะก่อตัวและติดเครื่องได้จริงๆ การที่เราไปจับจังหวะได้การที่เราไปสร้างการเข้าข้อให้กับชีวิตของเราได้ ถ้าถามว่าผมมาพูดถึงเรื่องนี้เพื่ออะไรครับ มันเหมือนทางลัดอะ ทางลัดเส้นทางลัดตัดตรงคือเราทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะนึกภาพชีวิตของเราที่เรา เราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอย่างที่เราเป็นกับการที่เรามาใส่ใจพากายใจไปทดลองไปเรียนรู้ไปทำความเข้าใจไปลองทำจริงอะไรบางอย่างจนไปเจอทีเด็ด จนไปจับจุดอะไรบางอย่างได้เองซึ่งก็คือหลายจุดนะครับหลังจากที่ผมจับจุดมาหลายจุดแล้วเนี่ย ผมไปรู้ว่า อยู่ดีๆอ่ะ สุดยอดนักเตะฟุตบอลเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะเตะฟุตบอลแบบเข้าข้อได้หรอก เขาต้องไปฝึกไปจ่ายเวลาแล้วไปไปเตะฟุตบอลจริงๆอ่ะไปทำจริงห้วงเวลาของการที่ทำจริงใจมันลงไปเล่นกับฟุตบอลกายลงไปเล่นกับฟุตบอลเนี่ย ไปถึงระดับหนึ่งแล้วเขาจับจุดการเตะฟุตบอลแบบดีๆได้ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ผมอยากจะชวนพวกเราจะเป็นตัวเลือกก็ได้เช่นจะไปขายก๋วยเตี๋ยวจนติดเครื่องได้จนเข้าข้อในการขายก๋วยเตี๋ยวก็ได้ แต่ชีวิตของเราเราไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวอย่างอย่างเดียวนะครับแล้วบางทีเนี่ยเราอาจจะยังไม่มีตัวเลือกในฝัน แต่ผมบอกว่าเราสามารถไปใช้หลัก ของการก่อตัวติดเครื่อง เข้าข้อจับจังหวะได้ กับทุกอย่างของชีวิตด้วยหลักการง่ายๆก็คือการมีพลังสร้างสรรค์ ควบคู่กับการสร้างสรรค์ก็คือเราไปก่อตัวพลังสร้างสรรค์มาซึ่งหลักในการก่อตัวพลังสร้างสรรค์ง่ายๆคืออะไรครับ ก็ผมอธิบายไว้แล้วแหละในวิดีโอหมายเลขสามร้อยยี่สิบแปดแต่อยากให้ชี้ชัด ชี้ชัดถึงการนำมาใช้งาน ก็คือเราจะเครียดก็ได้ เราจะงงๆกับการทำงานใช้ชีวิตก็ได้ แต่การที่เราไม่ยอมเครียด เรามากำหนดรู้ว่าเราจะทำอะไร เราจะเดินนะ แล้วกำหนดว่าจะเดินให้ดี เติมมุมมองการรับรู้อารมณ์ความรู้สึกอย่างเหมาะสมอ่ะ หรือกายเวทนาจิตธรรมที่เหมาะสมเนี่ย กับการเดิน ก็ก็ไปปรุงเอานะครับ เดินอย่างมีความสุข เราจะออกกำลังกายเนี่ย จะออกกำลังกายแบบกล้ามเนื้อมัดเล็ก จะออกกำลังกายแบบมีสติ หรือออกกำลังกายแบบ ผสมผสาน เป็นดุจการเต้นรำก็ได้ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดคืออะไรครับ มันคือฝั่งของการก่อตัวพลังดีหรือพลังสร้างสรรค์เนี่ยให้เกิดขึ้น จากนั้นน่ะเรานำพลังดีหรือพลังสร้างสรรค์ ก่อตัวพลังดีหรือพลังสร้างสรรค์คืออะไร ไม่สักแต่ว่าเดินแบบธรรมดา ไม่สักแต่ว่าทำงานแบบธรรมดา แต่เต็มใจยินดีมีความรู้สึกนึกคิดที่ดีกับการทำงาน กายเวทนาจิตธรรมอย่างเหมาะสม กับการทำงานนะครับ จิตนำกรรมกรรมนำจิตอย่างเหมาะสมกับการทำงาน คือไม่ใช่สักแต่ว่าทำไป แต่ทำไปปุ๊บ ยิ่งเล่นยิ่งเก่ง ยิ่งทำ ยิ่งทำงาน ยิ่งมีกิจกรรม ยิ่งพูด ยิ่งก่อตัวพลังดี ผมทำไม่ได้ ไม่มีใครทำได้หรอก ก็เหมือนกับ สุดยอดของการเตะฟุตบอลเนี่ย ไม่มีใครเป็นสุดยอดนักฟุตบอลหรอก แต่ มีบางคนที่ทำได้ จริงๆ แปลว่าอะไรครับ ลองดูสักตั้งหนึ่ง จนเราจับจุดได้ จนเราจับจังหวะได้ จนเราเข้าข้อกับมัน ในการก่อตัวพลังดี ก่อตัวพลังดีให้ได้ก่อน แปลว่าอะไรครับ มันอาจจะเหมือนคนบ้า ที่เดินก็มีความสุข เต็มใจยินดีที่จะเดิน เวลามีคนมาอารมณ์เสีย เราเจอฉากกรรมอันนั้นแหละ ต่อหน้าเราเขาพูดไม่ดีกับเรา เขามองเราไม่ดี แต่เราก็ยังรักษาสภาวะที่จิตยินดีเอาไว้ได้ เต็มใจยินดี ไม่ใช่ว่าเราทำให้ตนเองเป็นบ้า เขาว่าเราบ้า แต่เราไม่ได้บ้า แต่เรากำลังก่อตัวพลังดีเพื่อมาทำงาน เพื่อมาขับเคลื่อนชีวิตของเรา มันคืออะไรครับ มันคืออย่างทุกวันนี้เนี่ย ใครก็บอกว่าอากาศมันร้อนขึ้น ต้นทุเรียนเนี่ยตาย ตายไปหลายต้น ลูกทุเรียนมีขนาดเล็ก มันคือโอกาส ที่เราจะมารวมทีมกลุ่มคนที่ ไปจับจุด ไปเกาะกลุ่มการก่อตัวพลังดีร่วมกัน ไปรู้จังหวะ ไปเข้าข้อกับการก่อตัวพลังดี จนพลังดีเนี่ยมันก่อตัวมันก่อเกิด อยู่กับตัวตนอยู่กับชีวิตของเราจริงๆอ่ะ นะครับ อยู่ตลอด ก็ผมเพิ่งทำได้ไม่ถึงชั่วโมงนะครับ จากวิดีโอหมายเลขสองร้อย สามร้อยยี่สิบแปด ก็มันรู้สึกว่า เออ เราก่อตัวแล้วนำไปใช้งาน เรามานั่งคุยกันเลย เรามาท้าทายพวกเรากันเองว่าเราจะทำ smart home smart farm ยังไง เพื่อให้พื้นที่เนี่ย เราติดโซลาร์เซลล์โดยรอบเลยนะ แล้วพื้นที่ตรงกลางเนี่ยไม่มีหลังคานะ เป็น เป็นกระจกนะครับ แต่ไอโซลาร์เซลล์ที่ติดโดย โดยรอบพื้นที่ตรงกลางที่มัน ที่มันมีหลังคากระจกเนี่ย ในนั้นเนี่ยปลูกต้นไม้ ปรับอากาศให้ ก็คือเราสามารถปรับอากาศให้กับต้นไม้ได้ แล้วในในต้นไม้เหล่านั้นในสวนทุเรียนในสวนผลไม้ในสวนผักนั้นเนี่ย มันมีร้านกาแฟด้วยมันมีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย มันมีพื้นที่ให้เราเนี่ย มีสันทนาการด้วย มีพื้นที่ให้เราได้ ทดลองเรียนรู้ซักซ้อมออกแบบผลิตภัณฑ์ด้วยมีพื้นที่ในการขายสินค้าผลิตสินค้าด้วยในการทำงานด้วย นะครับแปลว่าอะไรครับบางทีถ้าพื้นที่มันเล็กก็อาจจะเป็นร้านกาแฟอย่างเดียวหรือร้านกาแฟกับร้านก๋วยเตี๋ยว แต่คนที่เข้าไปเนี่ยคือได้สูดอากาศดีๆจากการที่ต้นไม้เนี่ยเขากำลังทำงานสังเคราะห์แสงออกดอกออกใบนะครับออกผลให้เราทานก็คือตัวเราเองนี่แหละที่เป็นส่วนร่วมในการ ผลิต ผลไม้นั้นจากการหายใจออกของเรา ต้นไม้เขาก็ไปทำงานกับแสงแดดนะครับ แต่เขาทำงานภายใต้อุณหภูมิที่เราปกป้อง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยถ้าเราคิดไปในในทางที่ว่าจะเป็นธุรกิจ ในการไปทำโซลาร์เซลล์ทำ smart home smart farm แล้วไปทำกำไรเนี่ย โอกาสที่มันจะไปถึงคนทั่วไปก็ได้ง่ายแต่ถ้าทำเป็นลักษณะของกองทุนของการ ไปช่วยเหลือกัน ไปพัฒนาคนแบบดีๆตามวิดีโอที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นการส่งเสริม smart home smart farm ก็จะเกิดขึ้นทั่วไป ทีมที่ไปก่อตัวพลังดีถึงระดับที่จะไปสร้างเวิร์กช็อป แล้วนำไปสู่การสร้าง smart home smart farm ต้นแบบจริงๆทำให้วิทยาการของโซลาร์เซลล์ของ smart home smart farm เนี่ยเป็นสิ่งที่ราคาไม่แพงเกินเอื้อม แล้วเราไปติดตั้งให้ กระจายไปทั่วประเทศไทย อาหารการกินของเราก็จะดีขึ้นโอ้โหต่อไปเนี่ย จะเป็นเกษตรออร์แกนิก แบบ จะเรียกว่าสมบูรณ์แบบไหมผมก็ไม่ทราบแล้วแต่คือผมไม่ตามออร์แกนิกแล้วกันแต่ตามแบบว่าผลผลิตจาก smart farm ของเรา แล้วมันเป็น smart home มันเป็น smart factory มันเป็น smart กิจการ smart game และ smart ชีวิตมันเหมือนกับคนเจอปลาหมอคางดำเนี่ยปลาหมอคางดำเนี่ยมีคนมากวาดล้างเข้าไปนะ ท้ายสุดเขาเกิดมาเยอะกว่าเดิมอีกนะครับแล้วเขาเยอะมาก แต่ถ้าเราทำระบบ จับดีๆให้เข้ามาผ่านน้ำแบบดีๆแล้วมีการชำแหละหรือไม่ชำแหละก็แล้วแต่ที่ดีแต่ผ่าน เครื่องเครื่องบด นะครับที่เหมาะสมนะครับก็เราก็น็อกน็อกเข้าก่อนนั่นแหละนะครับทำให้เป็น อย่าให้เป็นการทารุณด้วย แล้ว มาประกอบกับเครื่องปรุงสมุนไพรอย่างเหมาะสมนะครับ อาหารอื่นอย่างเหมาะสมจนกลายเป็น snack ลักษณะข้าวเกรียบหรือข้าวเกรียบแบบที่หยิบกินได้ง่ายกลายเป็น superfood อ่ะ มันก็จะเป็น จากปลาหมอคางดำที่เป็นวิกฤต ก็จะกลายเป็นโอกาส นี่คือตัวอย่างครับมันคืออะไรครับคือการที่เราไปเข้าถึง การก่อตัวพลังดีจากสภาพชีวิตแบบที่เราเป็นนี่แหละมันเหมือนกับการที่เราเจอใครสักคนที่เขาแบบ ไอ เข้าไปในวังวนของเงินอำนาจกินกามเกียรติอะเนาะแล้วมีการคดโกงมีการชั้นเชิงมีการเบ่งมีการใช้อำนาจมีการหลอกลวงมีอะไรสารพัดเนี่ยมีการหาผลประโยชน์แอบแฝงเนี่ย ที่ไหนก็ไม่เกี่ยวประเทศไทยนะครับเราอยู่สภาพอย่างนั้นเนี่ย เราเราไม่หงุดหงิดอีกแล้วเราใจเย็นๆร่มๆเรารู้ว่าเราก็ไม่ใช่คนดีหรอก เราอาจจะทำวิบากกรรมอะไรก็ได้มาให้เจอสภาพอย่างนั้นแต่เราไม่ได้นิ่งเฉย ผมเองก็ไม่ได้อวดเก่งไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งนะไม่มีเลยนะครับ ผมบอกว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีโอกาสใครก็แล้วแต่คือชีวิตคนเราเนี่ย เคยเห็นไหมครับเวลาที่เราเดินเข้าไปท่ามกลางคนที่ทะเลาะกันท่ามกลางสภาพที่มันมาคุมัน มันคลุกกลุ่นไปด้วย อารมณ์ด้านลบอ่ะ เราก็จะมีผลกระทบไปด้วยมันเหมือนกับการที่เราเดินเข้าไปท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนระอุ มันก็ร้อน แต่เราไม่เห็นหรอกเพราะว่าพลังอารมณ์มันเป็นยังไงแต่มันก็ทำให้เรามีผลกระทบไปด้วยมันคืออะไรครับ จะตั้งชุมชนพลังดีจริงๆก็คือกลุ่มคนที่มาเล่นก่อตัวพลังดีอย่างคึกคัก แล้วไปท้าทายตนเองทำ smart home smart farm ทำสิ่งที่ดี ทำกิจการที่ดีขึ้นมาจริงๆ นะครับถามว่ามันคือการทำงานไหมมันคือการทำงานมันมีเหงื่อออกไหมมันมีเหงื่อออกมันคือการระดมสมองไหมมันมีมันมีเวิร์กช็อปนะครับ แต่เราจะก้าวไปสู่ สิ่งที่มันดีจริงๆ นะครับจากอะไรครับจากการที่เรารู้ว่าทำวันแรกมันไม่เท่าไหร่หรอก ทำไปถึงระดับหนึ่งมันจะก่อตัวติดเครื่องมันจะจับจังหวะได้ ทั้งก่อตัวติดเครื่องจับจังหวะได้ไปถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะเข้าข้อก็คือมันทำงานสอดคล้องกับสมองและระบบประสาทมันกลายเป็นนิสัยมันกลายเป็นความชื่นชอบของเราของพวกเรา แบบนี้แหละนะครับที่มันจะเป็นคำตอบทั้งหมดทั้งมวล ซึ่งผมไม่อยากให้พวกเราตัดสินแค่วิดีโอนี้เนาะ มันเกิดจากการทำการบ้านมาตามลำดับ มันผมอธิบายอย่างชัดเจนว่าจะส่งผลดีต่อชาติต่อสังคมต่อโลกใบนี้ต่อสายพันธุ์มนุษย์อย่างไรนะครับอธิบายไว้แล้วในวิดีโอหมายเลขต่างๆแต่ไม่อยากให้พวกเราไปเอาสาระตรงนั้น แต่สาระที่อยากจะให้เอาก็คือ การที่เราจับจุดได้จริงๆไปเกาะกลุ่มได้จริงๆ ไปจับจังหวะได้จริงๆไปก่อตัวติดเครื่อง แล้วไปเข้าข้อจริงๆกับการเริ่มต้น ในวันนี้วันนี้อาจจะยังไม่เข้าข้อ แต่เรารู้ว่ามันสามารถไปถึงจุดที่เข้าข้อได้การมาถึงจุดที่เข้าข้อร่วมกัน ลงตัวร่วมกันเพื่อรางวัลที่ยั่งยืนของพวกเรา ตรงนี้แหละนะครับเพราะว่า ทางที่จะไปอ่ะบอกไว้หมดแล้วในวิดีโอก่อนหน้าอ่ะสารภาพอย่างนี้แหละ แต่ เป้าหมาย แล้วแต่ว่าเราจะไปติดเครื่องไปเข้าข้อในเรื่องอะไร เราจะไปติดเครื่องไปเข้าข้อ ร่วมกันในเรื่องอะไรร่วมกัน ผมอยากให้เอาเฉพาะสั้นๆตรงนี้เนี่ย บอกต่อแนะนำไปอ่ะจะได้ไหมเพราะว่าถ้าคนไทยมีความสุขขึ้นเกิดกิจการเกิดความสุขเกิดอาหารการกินที่ดีในประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนคนไทยมีความสุข แล้วเราจะไปเครียดไปกังวลอยู่กับสภาพที่มันเป็นทุกข์ทำไมล่ะ คือทุกวันนี้ผมไม่ว่าใครเลยนะครับ จะคดจะจะแอบแฝงจะอะไรจะชั้นเชิงจะด่าผมว่าบ้าว่าอะไร เพราะอะไรครับ มันคือการที่เราวางด้านลบอ่ะไม่ไม่ให้มันเกาะกลุ่มไม่ไม่สนใจมันอ่ะ บางอย่างก็ไม่ไม่ต้องสนใจ แล้วเรามาก่อตัวสิ่งที่ดีอย่างคึกคัก มันเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าพวกเราบอกต่อวิดีโอนี้ผมนะ ส่วนตัวผมเองนะก็คือเฮ้ยดามไปดูวิดีโอหมายเลขสามร้อยยี่สิบเก้ามาแล้ว อืม เราจะจะไปงงทำไม เราจะไปเครียดทำไม เราจะไปวุ่นวายทำไม ทำไมเราไม่มาก่อตัวพลังดีแล้วมาใช้กับเป้าหมายที่ดีร่วมกันเลย กลายเป็นกิจการ กลายเป็นเงินของพวกเรา กลายเป็นความสุข เป็นสุขภาพ เป็นสิ่งดีๆ เป็นเครื่องมือจักระกลไกของพวกเรา ทำไมเราไม่ไปอย่างนั้น คืออยากอยากมาเข้าประเด็นตรงนี้เลย ก็คือเข้าจุดติดเครื่อง เกาะกลุ่ม จับจุด จับจังหวะ เข้าข้อถูกคอเข้าขา ไปกันได้ดียิ่งขึ้น ขอบพระคุณจริงนะครับ ที่จะกรุณา